ครูสาวจอมเจ้าชู้มีเซ็กส์กับนักเรียน ขณะว่าที่สามีเลี้ยงสละโสด อดีตครูโรงเรียนมัธยมวิสคอนซินถูกกล่าวหาว่าข่มขืนนักเรียน2กรณี ในช่วงปี 2014-2015 Sara Domres ครูสอนภาษาอังกฤษวัย 28 ปี ได้ส่งข้อความและมีเพศสัมพันธ์2ครั้งกับนักเรียนที่โรงเรียนมัธยม NEW BERLIN เวสต์ของเธอ นักเรียนวัย 16 ปีคนนี้เรียนในชั้นเรียนภาษาอังกฤษของเธอ ทั้งสองได้กลายเป็นเพื่อนกัน และเริ่มส่งข้อความวิววิวหากันกว่า 1,100 ครั้ง เจ้าหน้าที่ตรวจโทรศัพท์ของเธอและพบว่าทั้งคู่เรียกกันและกันว่า Baby Boo คุณสวยมากในความคิดของผม และผมรักคุณ เจ้าหน้าที่ยังพบว่าทั้งสองมีเพศสัมพันธ์กันในรถของคุณครูที่จอดบนถนนมอร์แลนด์ใน NEW BERLIN หลังจากที่เด็กคนนี้อายุได้ 17 ปี พวกเขาได้ร่วมรักอีกครั้งที่ Motel 6 ขณะที่สามีของเธออยู่ที่งานปาร์ตี้สละโสดของเขา คุณครูคนนี้แต่งงานในเดือนสิงหาคม แต่ไม่ได้ยุติความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียน จนกระทั่งเมื่อสามีของเธอพบทั้งคู่อยู่ด้วยกันในลานจอดรถของร้านอาหาร NEW BERLIN แต่ว่าสามีของเธอไม่ได้ทิ้งเธอไปในระหว่างการขึ้นศาลครั้งแรกของเธอเมื่อวันศุกร์ที่ 8 เมษายน วันที่เธอจะต้องขึ้นศาลอีกครั้งก็คือวันที่ 4 พฤษภาคม ถ้าคุณผู้ฟังเป็นสามีของเธอจะยังยืนหยัดอยู่เคียงข้างเธอแบบนี้หรือเปล่า อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ